สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงที่รักทุกๆท่านนะครับ เมื่อสักครู่ดูข่าวเกี่ยวกับ รถทัศนศึกษานะครับที่พาเด็กไปเที่ยว นะฮะ ก็เป็นอะไรที่สะเทือนขวัญมากๆเลยนะครับใครดูแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับมันรู้สึกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ไปนะเพราะว่า ประสบการณ์แบบนี้นะครับ เราก็สามารถพาไปได้นะฮะเราไม่จำเป็นต้อง อ่าพาเด็ก ไปฝากไว้กับใครนะครับที่เราไม่ไว้ใจนะจริงๆลึกๆเราก็ไว้ใจนะครับทางสถาบันแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เราพาไปด้วยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เหมือนเราไม่ได้ดูด้วยตานะครับเราพาเขาไปเถอะมันถึงเวลาโตมา เขาจะได้ไปเองดอกผมเคยได้ไปแล้วมันก็แค่การไปเที่ยวใช่ครับมันก็คือการไปเที่ยวไปทัศนศึกษาไปแล้วก็เสียเงินนะถึงเวลาการเรียนรู้นะครับเราพาเขาไปเรียนรู้ได้ถ้าเราไม่ไว้ใจเนาะหรือถ้าเกิดเราไว้ใจลึกๆเนี่ยเราให้เขา ไปฝากชีวิตไว้กับคนอื่นซึ่งเราไม่ได้ดูด้วยตาหรือไปเฝ้าด้วยตา มันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ในสายตาผู้ปกครองถูกไหมครับแล้วยิ่งมีข่าวแบบนี้ออกมาด้วยนะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะแล้วก็มันเป็นการเสี่ยงชีวิตด้วย ไปก็เสียเงินเนี่ยแหละถึงบอกอยากให้อ๊ะอายมิลินไปทางนกพงศกรก็กล่าวมานะครับว่าไม่อยากให้เด็กเนี่ยไปอยู่ภายใต้การปกครองของคนอื่นเท่ากับเราดูด้วยตาของเราเองนะครับอ๊ะอายกลับมากระจนได้เข้าโรงพยาบาลเขาเมื่อยรถห่วงที่สุดคือไปนำรถรถติดแก๊สแหงคักชีวิตแขวนบนเส้นได้กลับบ้านเฮาเดอร์อีหลาบักหลาพ่อรับบ่ได้อีหลีนะนี่คือความเป็นห่วงลูกนะครับบ่สมควรพาไปบ่ได้อย่างดอกเสียเวลาเสียเงินยังมาเสียใจอีกนะฮะจริงๆอ่าเราก็ไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าถูกไหมครับเราก็ไม่ควรจะเอาลูกของเราไปฝาก ไว้กับใครนะถึงเราจะไว้ใจก็ตามนะครับทางสถาบันหรือทาง คนที่ดูแลเด็กนะครับเขาก็ดูแลเต็มที่แต่เขาก็ไม่คาดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะใครที่ดูข่าวก็คอมเมนต์มาได้นะครับแอดดูข่าวแล้วรู้สึกว่าเป็นห่วงเด็กๆนะฮะแล้วก็รู้สึกเสียใจกับครอบครัวของเด็กด้วยที่สูญเสียนะครับ นะครับหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กับนกพงศกรนะฮะว่าเห็นด้วยสงสารแม่นจ้าไปยามใดห่วงยามนั้นเห็นด้วยที่สุดหัวใจพ่อแม่จะเป็นอย่างไรใช่ค่ะอยากให้ยกเลิกเลยลูกหลานจะไปทีไรเป็นห่วงทุกครั้งระบบ เกี่ยวกับทัศนศึกษาเนี่ยมันมีมานานแล้วเนาะ เพราะว่ามันเกิดจากการที่จะให้เด็กเนี่ยไป ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้ จากแหล่งที่ท่องเที่ยวต่างๆตามสถานที่ที่อาจารย์พาไปที่คุณครูพาไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถพาเด็กๆไปเที่ยว ด้วยตัวเองได้นะครับว่าเราจะดูแลและใกล้ชิดมากกว่าเนาะมันจะปลอดภัยมากกว่าการที่จะเอาเด็กไปฝากชีวิตด้วยกับคนอื่นถูกไหมครับนะมันก็ไม่ผิดนะครับมันไม่ใช่ความผิดอะไรเกี่ยวกับตัวผู้ปกครองนะเพราะว่าเขาก็อยากให้ลูกเขาอยู่ภายใต้การดูแลของเขาแล้วก็เขาเป็นห่วง แล้วยิ่งมีข่าวแบบนี้ออกมาเกี่ยวกับเด็ก แล้วก็ทัศนศึกษานะครับเกี่ยวกับการพาไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ เช่นไปทะเลนะครับทัศนศึกษาจมน้ำอะไรประเภทนี้นะฮะรถระเบิดอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องของระบบนะฮะเพราะว่าเราเอาชีวิตเด็กทั้งหมดไปเสี่ยง เด็กก็เยอะนะครับ นะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ อยากไปเที่ยวใสพ่อสิพาเอาดอกลูกหลานนะพ่อพ่อสิพาไปเอาดอกลูกหลานเบิงแววตาน้อยๆเขาแน่ นะความอยากรู้อยากเห็นของเด็กนะครับเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าอยากไปใสพ่อสิพาไปเอาดอกลูกหลาน นะครับ ก็เห็นด้วยนะกับนกพงศกร บางท่านก็บอกเลยว่าโอ๊ยบ่อยากให้ลูกไปทัศนศึกษาอีกแล้วล่ะเป็นห่วงลูกๆขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องๆด้วย นะ เศร้าๆเอื่อยบ่ได้คิดลบดอกจาก พาเขาแลนไปยางนะครับบ่จำเป็นเลยล่ะนะ ผู้ปกครองเนี่ย ต้องไปด้วยถึงจะถูกต้องนะถ้าจะเอานำเด็กไป ทัศนศึกษานะครับ นำผู้ปกครองไปด้วยจะดีที่สุดแต่ เขาจำกัดแค่ว่าเออเอาเด็กขึ้นไปแล้วก็พาเด็กเนี่ยไปท่องเที่ยวเพื่อจะได้หาประสบการณ์ความรู้อะไรใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับแวดล้อมนั้นๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ เราจะอนุญาตให้เด็กไปกับเราหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราเป็นห่วงเรารักเขาก็ไม่ผิดที่จะไม่ไว้ใจทางสถาบันนะฮะแต่ถ้าเกิดเราโอเคนะเราก็ฝากชีวิตไว้กับภายใต้การดูแลการปกครองของ สถาบันได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นห่วงเด็กไม่อยากให้เด็กไปยิ่งมีข่าวแบบนี้นะครับสูญเสียแบบนี้ก็เสียใจกับครอบครัวของเด็กน้อยด้วยทุกๆคนนะครับเสียใจด้วยจริงๆนะเห็นแล้วรู้สึกหดหู่ใจนะครับ เห็นด้วยอดีตที่ผ่านมาคนเป็นครูหนักใจกว่าผู้ปกครองอีกแบบภาระรับผิดชอบชีวิตเด็กหนักสุดๆนะครับ อ่ะเห็นด้วยกับนพพงศกรแล้วกันเพราะว่าเป็นสิ่งสะเทือนใจมากๆนะสำหรับ การที่มีข่าวแบบนี้ออกมาเกี่ยวกับเด็กนะฮะที่นั่งรถบัสนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่อยากจะพูดต่อเลยนะใครอยากรู้ก็ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับเพราะว่ามันร้ายแรงมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทัศนศึกษานะครับที่นำเด็กไปแล้วต้องรับผิดชอบเด็กทั้งหมดถ้าเกิดเหตุการณ์สูญเสียแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรา ผู้เป็นพ่อหรือผู้ปกครองเนี่ยจะเสียใจมากๆนะโอเคนะครับเห็นด้วยกับนพพงศกรนะครับที่บอกว่าเซาพาเขาไปเถอะนะมันถึงเวลาโตมาเขาจะได้ไปเองดอกผมเคยได้ไปแล้วมันก็แค่การไปเที่ยวแล้วก็ไปเสียเงินนะฮะชีวิตแขวนบนเส้นด้ายกลับเฮาเด้อนะครับกลับบ้านเฮาเด้ออิหลาบักลาพ่อรับบ่ได้จากนพพงศกรนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ